สวัสดีครับนี่ พามาดูทางครับ ทางเข้าบ่อแล้วก็ออกบ่อ ฝนตกครับกำลังทำทาง นี่ครับมีรถไถทำทางครับ สุดยอดมากเลยครับ โอ้เรียบเลยครับ นี่ครับขับตามรถไถเลยครับ เรียบเลย โอ้ โห ลองค่อยๆไปครับมันลื่น เดี๋ยวมันจะลงหลุมนะครับ โอ้ อันตรายมาก อู้เสียวครับ นี่ ข้างๆเป็นเขาเรียกว่า บ่อน้ำ โอ้ สุดยอดเลยครับ ทาง เรียบเลยครับ นิวฮอลแลนด์ เนี่ยหลังคาเขาเขียน นิวฮอลแลนด์นะครับ ใกล้ถึงบ่อแล้วครับ ต้องมาดูรถหนักครับจะออกได้ไหม รถเบาไม่มีปัญหาครับ โอ้โห